สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าจิตตาอยู่ในสวนนะคะ ช่วงเวลานี้ออกไปไหนไม่ได้ค่ะ เพราะ ทางการเขาปิด เขาล็อกดาวน์นะคะ ห้ามออกนอกพื้นที่ไปไหนไม่ได้เลยค่ะ ขณะนี้ก็ต้องรอวัคซีนนะคะ มีจดหมายมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้นัดวัน ว่าให้ไปรับวัคซีนวันไหน ช่วงนี้ก็ต้องอยู่ในบ้านก่อนค่ะ นะคะ รอเวลาให้ได้รับวัคซีนแล้วก็ให้เขาเปิด ประเทศกันก่อนแล้วถึงจะเดินทางได้ นะคะก็คิดถึงทุกท่านนะคะ ก็อาจจะไปถ่ายทำที่ในตัวเมืองอาบดีนก็ไปไม่ได้ค่ะ เพราะช่วงนี้เขา ปิดหมดห้ามเดินทาง ห้ามออกนอกพื้นที่ เนี่ยแหละค่ะเป็นไวรัสอะไรที่ ที่ ติดต่อเร็วค่ะเป็นเป็นเชื้อโรคที่ติดต่อเร็วนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะก็มาถ่ายในสวนให้ดู อันนี้ก็คือวิว ที่ ดูแสงเหนือนะคะปีนี้ไม่ได้ดูค่ะหนาวมาก นะคะ คิดถึงทุกท่านนะคะ เอาไว้ ให้ได้รับวัคซีนแล้วแล้วสามารถเดินทางได้ ก็ มี ความตั้งใจเอาไว้ว่า จะไปอินเดียอีกแล้วก็จะไปเนปาลอีกนะคะ จะไป ถ่ายทำทุกสถานที่ สถานที่ของที่พระพุทธเจ้าท่านเคยไป อยู่และเคยไป สอนนะคะ ก็จะไปทุกที่นะคะ ขณะนี้ก็กำลังรอเวลาอยู่ว่า ไวรัสหมดไปเมื่อไหร่ หากเดินทางได้ก็จะรีบไปนะคะ แล้วก็จะนำมา ให้ ทุกท่านได้รับชมนะคะ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขและปราศจากโรคภัย ขอให้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะคะ สวัสดีค่ะ